สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำบ้านนะคะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ทุกท่านบ้านหลังใหญ่มากๆนะคะ บนพื้นที่ 126 ตารางวานะคะ มีถึง 4 ห้องนอนเลยนะคะ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 4 ห้องโถง 1 โรงจอดรถนะคะ ทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดกับทางหลวงชนบทด้วยนะคะ มีโฉนดนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,190,000 บาทค่ะ โอนให้นะคะ เดินเรื่องแบงค์ให้นะคะทำเรื่องกู้ให้พร้อมเลยนะคะ ทุกท่าน ราคาประเมินนะคะได้สูงกว่าราคานี้นะคะ ก็ อยู่ใกล้ตลาดเจริญศรีด้วยนะคะ พิกัดของบ้านอยู่ที่บ้านคำขวางหมู่ที่ 5 ตำบลคำขวาง อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ท่านใดกำลังมองหาบ้านพิกัดอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปรับชมบ้านกันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่านบ้านสวยๆหลังใหญ่ๆเลยนะคะ ครอบครัวใหญ่ๆเหมาะมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกับ JK โนได้ใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ